มาค่ะ วันนี้เราจะมา สอนวิธีล้างถั่วนะคะ อันดับแรกนะคะ เตรียมภาชนะที่จะแช่นะคะ แล้วก็เป็นถั่วเขียวซีกกระเทาะเปลือกของเรา 500 กรัมนะคะ ถั่วดิบนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ จากนั้นเปิดน้ำนะคะ ล้างนะคะ ลักษณะการล้างคือเราจะต้องเอามา ล้างอย่างนี้นะคะ ค่อยๆซาวขึ้นแล้วก็ถูๆนิดนึงนะคะ เห็นไหมคะว่าสีเหลืองน้ำแรกจะเข้มมาก เพราะว่า ถั่วเขามีการเคลือบสีนะคะ ตัวสีนี้จะกันมอดกันลาอะไรประมาณนี้นะคะ เราต้องล้างออกแบบนี้นะคะ เพื่อที่ให้สีนะคะ ออกจากตัว เม็ดถั่วนะคะ นี่คือน้ำแรกนะคะ แล้วก็สังเกตจะมีฝุ่นดำๆด้วยนะคะ ในน้ำถั่วของเรา แล้วก็ค่อยเปิดอีกน้ำที่สอง น้ำที่สองก็ทำเหมือนกันเลยค่ะ ทำไปแบบนี้นะคะ จนกว่าน้ำของ ถั่วจะมีสีใสนะคะ จะเป็นใสๆนั่นถือว่าถั่วเริ่มได้ที่นะคะ เหตุผลทำไมต้องล้างนะคะ เพราะ ถ้าเราไม่ล้างหนึ่ง สีที่เขาเคลือบนะคะ เราก็ยังต้องทานเข้าไปหมดนะคะ อย่างน้อยล้างเพื่อเป็นการลดสีที่ อาจจะเป็นอันตรายต่อสุขภาพต่อร่างกายเรานะคะ อันนี้ก็ช่วยได้เรื่องหนึ่ง และก็อย่างที่สองคือ ช่วยลดกลิ่นของถั่ว โดยธรรมชาตินะคะ ถั่ว จะมีกลิ่นเฉพาะตัวของเขานะคะ ซึ่งเป็นกลิ่นของถั่วนะคะ ถ้าใครที่ทานธัญพืชทานจะรู้ว่ากลิ่นเป็นแบบไหนนะคะ ก็นั่นแหละค่ะ เราก็เพื่อลดกลิ่นนะคะ เราก็ต้องเอามาล้างก่อน เห็นไหมคะว่าน้ำเริ่มใสแล้วนี่ อันนี้คือน้ำที่3นะคะ ใสแล้วเรียบร้อยนะคะ ใสประมาณนี้แหละนะคะ มันก็จะได้ประมาณนี้ ประมาณ3น้ำ 4น้ำ แล้วแต่ว่าทำเยอะไหมนะคะ ต่อมาเราก็จะเปิดน้ำใส่เลย น้ำที่ใช้แช่นะคะ ไม่มีอัตราส่วนนะคะ เพราะเราต้องขึ้นอยู่กับปริมาณถั่วนะคะ แต่ที่ทำกันรวมๆก็คือน้ำต้องเยอะกว่าถั่วนะคะ ประมาณครึ่งหนึ่ง นะคะ แต่ว่าถั่ว500กรัมน้ำก็จะประมาณ1,000 กรัมอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ ใส่น้ำประมาณนี้นะคะ เราจะไม่ได้ใส่ล้นมากนะคะ จากนั้นคนถั่วอีกรอบนะคะ ตัวต่อมาจะเป็นเบกกิ้งโซดานะคะ ตัวนี้เราจะใส่ลงไปประมาณ1ช้อนชานะคะ ต่อถั่ว ครึ่งกิโลนะคะ ฉันจะบอกว่าใส่เพื่ออะไรนะคะ การใส่เบกกิ้งโซดานะคะ จะทำให้กลิ่นของถั่ว ลดไปอีกนะคะ ทำให้ถั่วหอมนุ่มน่ารับประทาน และก็ที่สำคัญ ช่วยในเรื่องเวลาในการนึ่งถั่วนะคะ ถ้าเราไม่ใส่เบกกิ้งโซดาเราจะนึ่งถั่ว เกือบประมาณชั่วโมงนะคะ แต่ว่านี่ถ้าเราใส่เราก็จะนึ่งประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ แบบนี้ค่ะ เราก็ เอาไปพักไว้ปิดฝาพักไว้ประมาณ1คืนหรือประมาณ8ชั่วโมงเป็นอย่างต่ำนะคะ